สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการแก้ไขวรรณยุกต์ตกหล่นนะครับใน Sony Vegas เนาะ คือคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับว่าวิธีแก้ไขเนี่ยทำยังไงนะครับ แต่มันก็ยังติดอยู่อันนึง
ว่าสระอำนี่
ก็คือสระอำครับ
มันไม่หายนะครับ มันแยกยังไงมันแยกงั้นเลยไม่มีวิธีแก้ครับ
สระอำเนี่ย ยังแก้ไขไม่ได้เลยนะครับว่าจะทำยังไงไม่ให้มันตกหล่นเนาะ
ก็ไม่ทราบเหมือนกัน ก็คิดว่า วิดีโอนี้
คลิปนี้ก็มีวิธีง่าย ๆนะครับ มาแก้ไขกัน ผมว่าเพื่อนๆก็คงรู้แล้วแหละ เพราะว่ามันก็คนเขาก็สอนกันเยอะแล้วที่ผมสังเกตมา โอเคสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เราก็จะมาสอนกัน ง่าย ๆ เลยครับผมให้กดสระอำตัวเดียวก่อน แล้วให้กดสระอาตามครับ เนี่ยอย่างคำเนี่ยกรรมเนี่ยครับ สระอำตรงตัว y เนี่ยครับ หรือว่ากดสระอาก่อนก็ได้ แล้วกดสระอำ โอเคเราก็จะได้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันละคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ